สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกองภาพสินไว้กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะมารีวิวรถเข้าใหม่1คันนะเป็น NISSAN ALMERA 1.2E นะครับผมเป็นรุ่นรหัส E นั่นก็แสดงว่าสิ่งอำนวยความสะดวกภายในก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะแต่ได้ราคาที่ประหยัดมากๆนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมกันว่าเจ้าคันนี้มันมีความโดดเด่นมีความน่าใช้อย่างไรและสภาพสวยแค่ไหนติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปชมสภาพโดยรวมนะฮะเรามาฟังข้อมูลก่อนนะครับคันนี้ NISSAN ALMERA 1.2 รหัสรุ่น E เกียร์ CVT นะครับผมปีโมเดล 2013 เลขไมล์ 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะเลขไมล์น้อยมากเป็นรถบ้านด้วยนะครับผมเจ้าของมาขายนะฮะเป็นรถบ้านเลยนะคันนี้ถ้าจะซื้อสดนะครับก็โทรมาได้เลยนะฮะราคาจำหน่ายนะตอนนี้อยู่ที่ 219,000 บาทนะครับผมตอนออกห้างป้ายแดงเนี่ยราคาอยู่ที่ 400,000 ปลายๆนะ 489,000 หรือว่า 490,000 เนี่ยไม่แน่ใจนะฮะราคาอยู่ 400,000 ปลายเลยนะครับผมตอนนี้ราคาอยู่ที่ 219,000 บาทถ้าจะผ่อนเบาๆนะครับเพียงแค่ 4,000 บาทเท่านั้นเองต่อเดือนนะฮะระยะเวลา 6 ปีนะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเรามาดูสภาพโดยรวมนะฮะภายนอกกันก่อนเลยนะครับผมคันนี้นะฮะรถสภาพค่อนข้างเรียบร้อยนะครับสวยมากๆดูแลรถดีมากๆนะสภาพสีโดยรวมภายนอกเนี่ยแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมรอยขนแมวรอยเบียดรอยเฉียวไม่มีนะครับคือสภาพสีค่อนข้างโอเคมากๆเลยถ้าเอามาขัดสีเคลือบน้ำยาอีกนิดหน่อยคือสวยมากคันนี้จะเป็นสีน้ำตาลที่มีมนต์เสน่ห์นะฮะเพราะว่าเป็นสี signature นะฮะเป็นสีที่ใช้ในการสื่อประชาสัมพันธ์ของนิสสันณตอนนั้นนะฮะสีนี้เป็นสีน้ำตาลที่สวยมากๆนะครับผมไฟหน้าโคมจะหมองๆหน่อยนะครับผมโคมมันจะหมองๆหน่อยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวทางให้สินวัฒน์เราขัดให้นะฮะอาจจะใสขึ้นมาหน่อยนึงแต่ก็ไม่ได้ใสมากเหมือนซื้อใหม่นะก็อาจจะใสขึ้นมาหน่อยนึงนะครับไฟหน้าก็จะเป็นโคม multi-reflector หลอดไส้ธรรมดาการดูแลรักษาก็ถูกนะฮะถ้าหลอดเกิดมีปัญหาไฟไม่ติดอะไรขึ้นมาก็เปลี่ยนแค่หลัก10 บาทเท่านั้นเองนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะฮะก็จะเป็นกระจังสีดำด้านในแล้วก็ขอบจะเป็นโครเมียมพร้อมโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางนะครับผมกันชนด้านหน้าก็ไม่มี parking sensor อะไรมาให้นะฮะด้านล่างสุดก็จะเป็นไฟตัดหมอกที่เจ้าของเก่าติดเพิ่มมานั่นเองนะเพราะในรหัสรุ่น E เนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับอันนี้ก็แจ้งเป็นข้อมูลฮะถัดมีที่ด้านข้างนะครับผมด้านข้างก็แน่นอนว่าเป็นรุ่น E มันเกือบจะรุ่นเริ่มต้นอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าในรุ่นนี้เนี่ยในปีโมเดลนี้มันมีรุ่นย่อยด้วยกันอยู่ 6 รุ่นย่อยนั่นก็คือตัว S ที่มีแต่เกียร์ธรรมดารุ่น E จะมี 2 รุ่นย่อยก็คือเกียร์ธรรมดากับเกียร์ CVT นะครับถัดขึ้นมาก็จะเป็น ES นะฮะ ES ก็จะได้ปุ่ม Start ใช่ไหม แล้วก็เป็นรุ่น V แล้วก็ VL นะฮะในรุ่นนี้มันเป็นรุ่น E CVT ก็เกือบจะรุ่นเริ่มต้นจริงๆแล้ว ด้านข้างก็จะเป็นล้อกระทะอยู่นะครับมาพร้อมฝาครอบล้อนะฮะขนาดยางที่สวมใส่ณตอนนี้นะครับผมขนาดยาง 185 ซีรีส์ 70 R14 นะครับเป็นล้อกระทะขนาด 14 นิ้วนั่นเองนะครับผมยางที่สวมใส่อยู่นะครับปี 19 นะฮะยางเป็นปี 19 ยี่ห้อมิชลินเลยใช้ยาวๆเลยนะยี่ห้อนี้ถึกทนอยู่แล้วนะเพราะว่าเส้นลวดที่อยู่ในเนื้อยางเนี่ยเยอะมากๆนะฮะมันจะทนมากแล้วก็เนื้อยางเนี่ยมันไม่แข็งง่ายนะฮะของมิชลินเนี่ยยางเขาจะทนจริงๆนะใช้อีก 2 ปีเนี่ยสบายๆเลยนะยางตัวเนี้ยยางยังใหม่อยู่ปี 19 นะครับมือจับประตูเป็นโครเมียมนะมือจับประตูเป็นสีโครเมียมสวยงามนะมีกันสาดติดมาให้ทั้ง 4 บานนะครับผมด้านบนมีเสาอากาศทรงธรรมดานะยังไม่ใช่ครีบฉลามหรือว่าซ่อนนะครับก็จะเป็นเสาอากาศชี้โด่งชี้เดอยู่อย่างนั้นเนาะที่ด้านท้ายนะครับด้านท้ายมาพร้อมสปอยเลอร์ทรง ducktail พร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับผมอันนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะฮะที่กันชนด้านหลังก็ไม่มี parking sensor ให้อีกเช่นกันนะครับคุณต้องไปติดเองนะฮะระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะในส่วนของ เซ็นเซอร์กะระยะนะครับกล้องมองหลังอะไรพวกนี้คือต้องเป็นรุ่นท็อปเท่านั้นน่ะต้องเป็นรุ่นท็อปขึ้นไปมันถึงจะมีรุ่น VL เนี่ยมีกล้องมองหลังให้นะฮะแต่ในรุ่น E จะไม่มีอะไรเลยนะแล้วก็ด้านฝากระโปรงก็จะมีติดสติกเกอร์นะครับเป็นโลโก้ของเขาคือ Almera นะฮะแล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการบอกว่ารุ่นนี้ใช้ Pure Drive นะฮะก็คือระบบการ ส่งกำลังเป็นแบบ Electronic CVT นะครับผมเป็นเกียร์ที่ทางนิสสันพัฒนาขึ้นมานะครับก็คือเกียร์ CVT เป็นอัตราทดแปรผันนั่นแหละนะมันจะช่วยในการประหยัดน้ำมันนะฮะแล้วก็ขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้นนั่นเองนะครับผมสีสันโดยรวมเนี่ยที่เราเดินรอบคันก็ไม่มีเลยนะฮะก็จะมีแค่รอยสกปรกคราบสกปรกนิดหน่อยคราบโคลนคราบน้ำฝนเมื่อคืนนี้นะฮะคือฝนตกหนักมากนะเมื่อคืนนะครับก็จะมีคราบน้ำฝนคราบขี้โคลนอะไรพวกนี้เนาะเดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องกังวลนะฮะแล้วก็เรื่องสีเนี่ยเดี๋ยวขัดเคลือบน้ำยาให้จะเงาฉ่ำกว่านี้นะครับส่วนต่อไปเรามาชมเครื่องยนต์และโครงสร้างนะครับผมว่าเป็นอย่างไรกันบ้างตามเลยครับ เรามาชมในส่วนของโครงสร้างและเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์ขนาด 1.2 ลิตรนะฮะเดี๋ยวหาสลักไม่เจอนะครับโอเคนะเครื่องยนต์ขนาด 1.2 ลิตร 3 สูบนะครับผมเครื่องยนต์ 3 สูบเนี่ยมันจะมีข้อที่หลาย ๆ ท่านเขาเป็นห่วงนะฮะเพราะว่าเวลาเครื่องยนต์ทำงานในรอบเดินเบานะครับผมมันจะมีอาการสั่นขึ้นมาที่พวงมาลัยนะอันนี้คือปกติของเครื่องยนต์ 3 สูบนะคือไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจอะไรมากนะครับเครื่องยนต์ 3 สูบเนี่ยถ้าเราจอดเฉยๆอยู่ในรอบเดินเบาเนี่ยมันจะสั่นสะท้านเข้าพวงมาลัยนะฮะอันนี้คือปกติเนาะเครื่องยนต์ขนาด 1.2 ลิตรนะครับแรงม้าอยู่ที่ 79 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 104 นิวตันเมตรนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะน่าจะประมาณนั้นนะแรงบิดเนี่ยของเขาจะมาอยู่ที่ 3,200 รอบนะแต่ถ้าแรงม้าจะมาสูงสุดอยู่ที่ 6,000 รอบต่อนาทีนะครับ อันนี้ก็แจ้งเป็นข้อมูลมาพร้อมระบบส่งกำลัง CVT นะครับผมเป็นอัตราทดแปรผันนะฮะที่บอกไปว่าช่วยในการขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้นนะครับประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะฮะแต่ว่า การบำรุงรักษานะครับก็จะมีราคาสูงขึ้นมานิดนึงนะฮะสูงกว่า ATF นั่นเองนะครับผมในส่วนของโครงสร้างคันนี้โครงสร้างสวยๆเลยนะครับฝากระโปรงคานหน้าแก้มข้างไม่เคยถอดเคยแกะทำสีนะไม่เคยเลยนะฮะทักษิณส่วนเดียวนะแบบลิ้นพันนะครับไม่เคยถอดไม่เคยแกะเลยนะครับเอาจริงๆนะเนี่ยหัวน็อตเดิมๆนะฮะโครงสร้างเดิมๆมีแผ่นเพจยังอยู่เหมือนเดิมที่ซุ้มโช้คนะครับซุ้มโช้คซ้ายและขวาก็เดิมๆไม่เคยมีการชนกระแทกหนักๆจนโครงสร้างบิดเบี้ยวนะครับคันนี้สภาพสวยนะคานรับด้านหน้าเดิมๆนะฮะคานบนสวยๆเดิมๆสวยจริงห้องเครื่องสะอาดสะอ้านมากๆเจ้าของเก่าเขาดูแลดีมากๆนะคันนี้ผมลืมบอกไปมีกุญแจให้2ดอกนะครับแล้วก็ติดตั้งตัวรีโมทมาให้แล้ว นี่นะฮะจะเป็นการติดตั้งรีโมทเองนะครับผมติดตั้งจากข้างนอกนะเพราะว่าในรุ่นนี้เนี่ยระบบเกี่ยวกับการโจรกรรมเนี่ยมันก็มีแค่ central lock อย่างเดียวนะฮะก็เลยต้องไปติดตั้งพวกรีโมทอะไรพวกนี้มาช่วยเสริมนะฮะในการแจ้งเตือนเวลามีการงัดแงะอะไรรถเนาะนะครับก็แจ้งเป็นข้อมูลนะอันนี้เจ้าของเก่าใส่มาให้แล้วนะฮะก็ใช้งานได้ยาวๆเลยนะและโครงสร้างด้านข้างนะครับก็เดิมๆสวยๆเลยนี่นะโครงสร้างเม็ดอาร์คแผ่นเหล็กนะครับซอกประตูเดิมไม่เคยมีชนกระแทกไม่เคยทำสีไม่มีละอองสีไม่มีละอองยาขัดอะไรทั้งนั้นนะฮะคันนี้เดิมนะครับรถมาจากโรงงานอย่างนั้น รถมาจากโรงงานยังไง มันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะฮะเพราะว่าคันนี้มันไม่เคยทำอะไรเลยนะสภาพสวยมากๆนะครับนี่นะโครงสร้างเดิมๆสวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวดึงให้ดูนี่นะครับเม็ดอาร์คนะครับหน้าหลังต้องตรงกันนะฮะอย่างที่แจ้งไว้ทุกคลิปนะครับดูซอกนะครับแผ่นเหล็กต้องเห็นชัดๆนะครับไม่มีร่องรอยของสีโป๊ไม่มีร่องรอยของการโขกการเคาะการดัดนะครับแผ่นเหล็กมันต้องเป็นรูปทรงเดียวกันนะฮะอันนี้คือสภาพเดิมๆซอกประตูสวยๆประตูไม่เคยถอดนะครับประตูยังไม่เคยถอดเพราะว่าเป็นสีเดิมจากโรงงานเนาะคันนี้สภาพ 100% เลยนะฮะกล้าพูดเลยคันนี้สภาพ 100% เลยเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะฮะผมบอกเลย สภาพสีขนาดนี้รถปี 13 รถ 7 ปีอ่ะได้สภาพนี้สภาพนางฟ้านะครับผมอันนี้ประตูท้ายนะฮะก็คือฝากระโปรงด้านท้าย ในส่วนของฝากระโปรงด้านท้ายเนี่ยสามารถจุของได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันมีขนาดค่อนข้างลึกมากๆนะครับเพราะว่าเขาเน้นเรื่องของการขนสัมภาระการนั่งโดยสารนะครับตัวถังเขาก็จะยาวๆหน่อยเนาะในหลุมด้านล่างเนี่ยในฝากระโปรงด้านท้ายมันก็สามารถที่จะใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆได้นะกระเป๋าเดินทางไอ้พวกกระเป๋าที่มีล้อลากอะไรพวกนี้นะคือวางได้เลยอ่ะใบหนึ่งนะฮะแล้วก็กระเป๋าเดินทางเล็กๆอีกนิดหน่อยนะฮะอีก 3-4 ใบนะครับหรือว่าจะวางถุงก๊อฟไซส์ขนาดไม่ใหญ่นะก็วางได้นะครับผมคนลงไปนอนก็นอนได้นะมันกว้างจริงๆนะครับตรงนี้สามารถจุของได้ค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของยางอะไหล่นะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าดีมากๆเพราะว่ารถอีโคคาร์ปัจจุบันนะเขาจะให้ชุดเติมลมยางมานะครับตรงนั้นผมไม่ค่อยโอเคนะแต่ว่าไอเนี้ยเขาให้เป็นยางอะไหล่มาเลยถือว่าโอเคมากๆสวยมากๆเลยนะดีมากๆเลยเพราะว่าเวลาออกต่างจังหวัดยางเกิดระเบิดหรือว่าเกิดฉีกขาดอย่างเงี้ยมันไม่สามารถที่จะปะได้ใช่ไหมถ้าให้ชุดเติมลมยางมาคุณต้องนั่งรอรถฉุกเฉินแต่ถ้าให้ยางอะไหล่มาคุณสามารถเปลี่ยนและเดินทางต่อได้เลยอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ มีแม่แรงนะฮะมีแม่แรงเครื่องมืออะไรมาให้นะครับผมแล้วก็ตัวถังด้านล่างสวยๆไม่เคยมีร่องรอยของการชนหรือว่าซ่อมแซมตัวถังแต่อย่างใดนะฮะรางน้ำสองข้างเดิมๆสวยๆฝากระโปรงบนเดิมๆสวยๆเลยนะฮะพูดหลายรอบแล้วเดิมๆสวยๆนะฮะวันนี้ เราพูดกันเยอะมากๆนะ 5-6 รอบแล้วมั้งโอเคนะครับสำหรับโครงสร้างนะฮะคันนี้เนี่ยไม่มีติอะไรเลยนะครับโครงสร้างสวยจริงๆนะครับสภาพพูดได้เต็มปากเลยว่า 100% นะครับผมคันนี้สวยมากๆนะฮะสภาพ 100% กันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมภายในนะฮะว่าสภาพเป็นอย่างไรสวยเหมือนภายนอกไหมตามเลยครับ เรามาชมภายในของเจ้า NISSAN ALMERA คันนี้นะขอเข้าไปนั่งดีกว่านะฮะพอมองไม่เห็นนะครับผมตัวผมสูงเนาะอ่ะโอเคนะครับเรามาอยู่ในภายในของเจ้า NISSAN ALMERA 1.2e ปี 2013 เลขไมล์ 80,000 สภาพโครงสร้าง 100% นะฮะสีสันภายนอกสวยมากๆราคานะครับ 219,000 บาทเท่านั้นเองผ่อนเดือนละ 4,000 บาทนะฮะผ่อนสบายๆเบาๆนะครับไม่กระทบกับรายได้มากนักนะคันนี้ท่านใดที่อยากได้รถไปใช้ไม่เน้นออปชั่นมากนะครับคือเน้นการเดินทางไม่เน้นฟังก์ชันสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเหมาะมากๆนะครับเพราะผ่อนไม่แพงนะโอเคนะครับเรามาเริ่มกันที่เบาะแถวที่2กันก่อนนะเพราะว่าคันนี้เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของพื้นที่การนั่งโดยสารภายในนะครับเป็นรถอีโคคาร์ก็จริงนะฮะแต่ว่าพื้นที่การนั่งโดยสารเบาะแถว2เนี่ยโคตรเยอะนะครับดูดิ legroom เนี่ยเหลือพื้นที่แบบเยอะมากๆนะครับผมสามารถที่จะยืดขาขยับแข้งขยับขาอะไรได้เนี่ยมันไม่ติดนะเนี่ยแล้วเราปิดประตูเข้ามาใช่ไหมเนี่ยมันก็จะมีที่พักแขนมีที่ขยับขาอะไรเนี่ยคือพื้นที่เขาเยอะมากนะผมบอกเลยว่าเป็นรถที่เหมาะกับครอบครัวที่ไม่เน้นเครื่องยนต์ใหญ่เน้นรถที่มันกระทัดรัดหน่อยนะฮะเน้นประหยัดน้ำมันหน่อย NISSAN ALMERA เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับผมแล้วก็พื้นที่ศีรษะนะครับผมถ้านั่งดีๆนะพื้นที่ศีรษะยังมีให้อีกนิดนึงนะครับประมาณ2นิ้วประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าโอเคผมสูง 185 ยังมีพื้นที่ให้ขนาดนี้ผมรับได้นะผมรับได้นะผมชอบเลยนะครับผมแต่ไม่มีที่พักแขนด้านหลังนะเฮ้ยมีรุ่นนี้มีที่พักแขนด้านหลังให้ผมลืมนะฮะนี่นะถ้าเป็นรุ่นใหม่ 1.0 Turbo เขาเอาออกเว้ย แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นนี้นะมีที่พักแขนให้นะครับผมนะมีที่พักแขนตรงกลางให้พร้อมช่องวางแก้วน้ำนะฮะและคันนี้เจ้าของเก่าก็ได้ไปหุ้มเบาะนะครับเอาหนังเนี่ยหุ้มเบาะเดิมเป็นเบาะผ้านะครับสภาพเบาะผ้าด้านในก็ยังสภาพดีอยู่นะถ้าคุณเบื่อเบาะหนังคุณก็สามารถที่จะถลกหนังออกแล้วก็ใช้เบาะผ้าที่ออกมาจากโรงงานได้เหมือนเดิมเพราะว่าเป็นแค่คลุมเอาไว้ยังไม่ได้เปลี่ยนชิ้นนะอันนี้ก็แจ้งเป็นข้อมูลนะกันความสกปรกกันความเลอะเทอะนะฮะเพราะว่าเบาะผ้าเนี่ยมันเป็นแหล่งอะไรอะหมักหมมของฝุ่นอะไรพวกนี้นะแต่ว่ามันก็นั่งสบายกว่าเบาะหนังนั่นแหละแต่ว่ามันก็ดูแลรักษายากนะฮะเจ้าของเก่าเขาก็เลยหาหนังมาหุ้มนะฮะแล้วก็เป็นหนังเข้ารูปเข้าทรงนะฮะสภาพก็เลยสวยๆแบบนี้นะครับผมนะอย่างที่พักแขนเงี้ยเห็นไหมตัวผ้าชิ้นเดิมจากโรงงานก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะเขาแค่เอาหนังหุ้มเอาไว้ถ้าคุณเบื่อคุณก็ถอดออกได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเก็บ แล้วก็เอาซิปรูดตรงนี้ได้ด้วยนะฮะอันนี้เป็นฟังก์ชันที่ ไอชิ้นหนังอันนี้เขาให้มานะครับผมนี่นะถือว่าโอเคมากๆมีที่พักแขนกลางให้นะฮะในรถรุ่นใหม่ๆนะครับ NISSAN ALMERA รุ่นใหม่อย่าง 1.0 Turbo เนี่ยรุ่นล่าสุดเลยอ่ะไม่มีนะฮะ Honda City ไม่มีนะเว้ยนะครับ Almera มีนะฮะรุ่นเก่าด้วยนะฮะเป็นรุ่นเก่ามีที่พักแขนกลางให้ถือว่าโอเคมากๆอันนี้ผมชอบนะครับมีหลุมวางแก้วน้ำด้านหลังให้ตรงคอนโซลกลางด้วยนะครับผมแต่เสียดายไม่มีปลั๊กชาร์จแบตให้นะไอ้ส่วนของปลั๊กชาร์จแบตไม่มีมาให้นะครับผมตรงนี้ก็แอบเสียดายนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นรุ่นเริ่มต้นให้อภัยนะครับราคาไม่สูงเนาะในส่วนต่อไปเดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวตามเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของด้านหน้าแล้วนะครับผมด้านหน้าของ NISSAN ALMERA คันนี้นะฮะอันนี้เป็นสมุดคู่มือนะฮะมีคู่มือมาให้1เล่มนะครับคู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำนะครับผมแล้วก็มีกุญแจสำรองให้1ดอกนะฮะนี่กุญแจมันจะเป็นอย่างนี้ก็คือเป็นกุญแจแบบธรรมดาไม่มีรีโมทอะไรหรอกเนี่ยออกห้างมามีแค่นี้นะออกห้างมามีแค่2ดอกนี้นะครับนี่2ดอกนี้เจ้าของเก่าก็ไปติดรีโมทมาเพิ่มนะฮะนี่ไปติดรีโมทมาเพิ่มแล้วก็ยังติดตั้งตัว การโจรกรรมด้วยนะฮะก็คือตัวล็อกคันเร่งตรงข้างล่างนี้นะเห็นปะนี่นะคือให้ไปเลยนะผมให้ไปเลยนะมีกุญแจให้นะครับมีสำรองให้ถึง2ดอกเลยนะฮะกุญแจการโจรกรรมเนี่ยล็อกเบรกเนี่ยล็อกคันเร่งนะเนี่ยมี3ดอกนะครับคุณเอาไปให้หมดนะฮะเราไม่ได้เก็บเอาไว้นะก็ซื้อไปก็เอาไปเลยนะครับตรงนี้แถมให้ ทีนี้มีฟังก์ชันอะไรใช้บ้างนะครับด้านหน้านะฮะที่ประตูนะประตูก็จะมีสวิตช์ให้ปรับนะครับมีกระจก4บานนะฮะกระจกคนขับมีระบบกันหนีบนะขึ้นลงออโต้นะอีก3บานเป็นแบบธรรมดาต้องกดค้างเอาไว้นะครับในส่วนของกระจกนะแล้วก็มีปุ่ม central lock นะครับในรุ่น E มี central lock ในรุ่น S จะไม่มีนะครับอันนี้มี central lock ให้นะฮะแล้วก็มีปุ่มล็อกไม่ให้ใช้กระจกนะครับควบคุมจากฝั่งคนขับตรงนี้นะฮะในส่วนของฝั่งขวานะครับฝั่งขวาเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมกันนะฮะฝั่งขวาฝั่งคนขับเนี่ยก็จะมีสวิตช์ปรับกระจกมองข้างนะครับปรับทิศทางของกระจกแต่ว่าพับเนี่ยไม่ได้นะต้องพับมือนะครับผมไม่มีพับไฟฟ้านะพับไฟฟ้าหายไปนะครับมีระบบ ID Link Stop นะฮะก็คือเวลาคุณจอดติดไฟแดงเครื่องยนต์จะหยุดการทำงานนะครับถ้าคุณหยุดนานเกิน3นาทีเครื่องยนต์จะกลับมาทำงานใหม่นะครับถ้ารำคาญระบบนี้ก็สามารถกดปิดได้กดปิดก็คือให้ไฟมันแสดงขึ้นมันคือการปิดระบบถ้าไฟดับคือการเปิดระบบนะฮะอันนี้คือแจ้งเป็นข้อมูลนะมีไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้นะครับผมเจ้าของเก่าติดมาเองนะครับเพราะในรุ่นย่อยรุ่น E จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้อันนี้คือติดมาให้นะครับผมก็แจ้งเป็นข้อมูลนะการสตาร์ทรถคือเสียบสตาร์ทนะฮะเป็นกุญแจแบบเสียบก็ต้องเสียบสตาร์ทเนาะโอเคนะครับหน้าปัดดูง่ายๆนะหน้าปัดเนี่ยด้านซ้ายจะเป็นวัดรอบตรงกลางเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยเป็นวัดความเร็วนะฮะแล้วก็มีหน้าจอดิจิตอลนะครับบอก ระยะทางที่เราใช้ไปแล้วนะครับผมแล้วว่า trip A trip B แรงต่างอยู่ตรงด้านขวานะครับดูง่ายๆเนาะดูเข้าใจง่ายมากนะฮะทีนี้ในส่วนของตรงกลางก็จะมีช่องแอร์มาให้นะ2ช่องนะครับเป็นสี่เหลี่ยมนะส่วนซ้ายขวาเป็นแบบกลมๆนะครับตรงกลางเป็นสี่เหลี่ยมพร้อมปุ่มไฟฉุกเฉินที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะฮะถัดลงมาด้านล่างเป็นเครื่องเล่น CD MP3 นะฮะสามารถต่อ AUX ได้นะครับแล้วก็ไม่มี USB นะฮะ USB ไม่มีนะครับผมต่อ AUX ได้นะครับแต่ USB ไม่มีนะครับผมแอบเสียดายมากเลยนะ นะครับก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้เพราะว่าเป็นฟอนต์แบบ2ดินคุณสามารถหาฟอนต์ที่เป็นหน้าจอสัมผัสมาเปลี่ยนได้นะครับมันเปลี่ยนไม่ยากหรอกนะฟอนต์แบบ2ดินเนี่ยเปลี่ยนง่ายนะฮะมันไม่ได้แบบ built in เข้ารูปแบบรถใหม่ๆที่มันเข้ารูปกับโคโซนเลยอะไรเงี้ยมันเปลี่ยนยากนะครับแต่อันนี้เปลี่ยนง่ายอยู่นะครับผมถัดลงมาด้านล่างเป็นระบบเครื่องปรับอากาศเป็นแบบอนาล็อกนะฮะก็บิดปรับธรรมดานะครับปรับอุณหภูมิได้อุณหภูมิสามารถปรับร้อนได้นะฮะปรับฮีตเตอร์ได้ตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะฮะแบรนด์นิสสันเขายังใส่ใจในเรื่องตรงนี้อยู่นะฮะสามารถปรับร้อนปรับเย็นได้นะครับในส่วนของปรับอุณหภูมิเนาะลงมาด้านล่างอีกก็เป็นหลุมวางแก้วน้ำนะครับการตกแต่งด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นขอบสีเงินนะครับตกแต่งด้วยขอบสีเงินก็เพิ่มความหรูหราให้มันนิดนึงนะถ้ามันเป็นสีดำล้วนๆมันก็จะดูเฉยๆดูไม่แบบไม่พรีเมียมเท่าไหร่นะก็เลยแซมสีเงินเข้ามานะครับผมฐานเกียร์เป็นสีดำด้านนะครับเกียร์ตรงนี้เป็นเกียร์ CVT นะฮะอย่างที่บอกไปคือเน้นขับนุ่มนวลเน้นประหยัดน้ำมันนะครับแต่เขาไม่ชอบในเรื่องของการกระแทกคันเร่งบ่อยๆนะฮะเกียร์จะสึกหรอได้ง่ายนะครับสำหรับ CVT ค่าบำรุงรักษาก็จะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับก็แจ้งเป็นข้อมูลลองตัดสินใจกันดูนะเบรกมือเป็นแบบธรรมดาเบรกมือธรรมดาแล้วก็มีปลั๊กชาร์จแบตให้1ตำแหน่งนะฮะหลุมตรงนี้เอาไว้วางโทรศัพท์นะจริงๆแล้วอ่ะเขาทำออกมาเพื่อว่าเวลาเราชาร์จแบตแล้วก็เอาโทรศัพท์เสียบเข้าไปนะครับไม่จะเป็นที่วางโทรศัพท์นะไอ้หลุมตรงนี้นะแต่ส่วนใหญ่เขาใส่เหรียญใส่อะไรสตังค์เนาะแล้วก็มีหลุมวางแก้วน้ำด้านหลังมาให้นะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะฟังก์ชันใช้งานพื้นฐานทั่วไปมีมาให้ค่อนข้างครบนะครับด้านบนนะฮะมีไฟส่องสว่างให้ด้านหน้าแล้วก็ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ถ้าคุณใช้ด้านหน้าบ่อยตรงกลางใช้ไม่บ่อยคุณสามารถถอดหลอดไฟเปลี่ยนกันได้เพราะว่ามันเบ้าเดียวกันเลยนะเห็นไหมขนาดเท่ากันสวิตช์เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดคุณสามารถสลับของได้อะตรงกลางกับด้านหน้าถ้าคุณใช้ด้านหน้าบ่อยด้านหลังไม่ค่อยได้ใช้เอาด้านหลังมาใส่ด้านหน้าได้นะครับตรงนี้ก็เป็นช่วยให้ลูกค้าได้ save ตังค์นะแต่ว่าหลอดมันก็ไม่แพงมากนะฮะหลอดมันก็ 50-60 บาทนะครับก็สามารถเปลี่ยนซื้อเปลี่ยนได้เนาะมีที่บังแดดให้ไม่มีกระจกนะที่บังแดดซ้ายขวาไม่มีกระจกให้นะครับผมคุณต้องใช้กระจกตรงนี้แต่งหน้าเอานะฮะแล้วก็ใช้ไฟตรงนี้เอาเนาะตรงนี้ก็แจ้งเป็นข้อมูลนะกระจกมองหลังตัดแสงแบบก้านนะครับยังดีที่ให้ตัดแสงมานะฮะบางรุ่นเขาไม่ให้มาเลยนะในรถรุ่นประหยัดประหยัดอ่ะอันนี้ยังให้มานะครับเป็นก้านตัดแสงให้ก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับภายในมีประมาณเท่านี้นะฮะสภาพโดยรวมเนี่ยโคตรสวยพร้อมใช้เลยนะครับส่วนต่อไปเราต้องไปลองขับนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างต้องดูแลรักษาอะไรเพิ่มเติมไหมเดี๋ยวเราพาไปลองขับกันครับ ก็เราได้มาอยู่บนเจ้า NISSAN ALMERA 1.2E นะครับ ปี 2013 คันนี้นะฮะผมจะบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยเวลาลองขับรถเนี่ยชอบเปิดเพลงเสียงดังนะครับผมจะบอกว่าเวลาคุณซื้อรถมือสองนะปิดให้เงียบที่สุดนะครับแล้วก็ลองขับมันจะไม่เหมือนกับการลองขับรถป้ายแดงนะฮะการลองขับรถยนต์มือสองเนี่ยคือการลองขับเพื่อดูสภาพดูความผิดปกติของตัวรถนะฮะอย่างคันนี้เนี่ยที่ได้ลองมานะครับผมสภาพโดยรวมเนี่ยโอเคนะฮะ ในส่วนของอัตราการเร่งในส่วนของเครื่องยนต์ในส่วนของช่วงล่างนะฮะ ก็คือปกตินะผมคันนี้เนี่ยมันเป็นรถกลุ่มอีโคคาร์รถไซส์ขนาดเล็กเนี่ยช่วงล่างมันก็จะไม่ได้ออกนุ่มยุบนุ่มแบบนุ่มเหมือน Altis เหมือน Civic เหมือน Camry เลยพวกนั้นนะมันก็ตามสไตล์รถอีโคคาร์นั่นแหละนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้สังเกตนะฮะก็คือ เสียงของช่วงล่างนะครับเวลาคุณลองรถมือสองเนี่ยให้ฟังเสียงนะครับว่าช่วงล่างมีเสียงดังกุกกักกุกกักไหมเวลาเราเข้าโค้งเวลาเรากลับรถอะไรพวกนี้มีเสียงดังเอียดอาร์ตของยางไหมเวลาเบรกมีอาการสั่นของเบรกไหมเครื่องยนต์รอบสวิงไหมนะฮะอันนี้คือการลองรถมือสองนะฮะผมจะแจ้งเป็นข้อมูลนะฮะคือแจ้งให้ หลายๆท่านทราบไม่ต้องซื้อกับผมก็ได้ซื้อกับใครก็แล้วแต่นะครับผมเวลาคุณลองรถมือสองเนี่ยให้ลองฟังอาการเสียงผิดปกติของตัวรถนะครับผมไม่ใช่ว่าลองมาถึงขึ้นรถสตาร์ทรถใส่เกียร์เปิดเพลงคุณจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะอย่างนั้นนะจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับผมอันนี้คือแจ้งเป็นข้อมูลนะฮะแล้วก็สำหรับรถยนต์คันนี้นะฮะ NISSAN ALMERA 1.2e คันนี้เนี่ยสภาพสมบูรณ์มากๆอันนี้คือผมไม่ได้อวยนะไม่ได้อวยจริงๆนะครับก็พูดตามสภาพรถที่มันเป็นนะสภาพสมบูรณ์มากๆนะฮะอัตราการเร่งต่างๆก็ถือว่าปกตินะครับผมรอบไม่มีสวิงช่วงล่างไม่มีเสียงกุกกักเวลาเข้าโค้งกลับรถไม่มีเสียงของยางเพราะยางยังปีใหม่อยู่ยางปี 2019 ยางแค่ปีเดียวเท่านั้นเองนะครับสภาพดีมากๆคันนี้เลขไมล์ 80,000 กิโลนะฮะเลขไมล์ก็ถือว่าน้อยด้วยรถปี 13 รถ กี่ปีอะรถ 7 ปีนะครับรถ 7 ปีเท่านั้นนะเลขไมล์ 80,000 ถือว่าโคตรน้อยแล้วนะฮะเป็นรถบ้านด้วยนะครับเจ้าของดูแลดีขนาดนี้คุณ หาอยู่เนี่ยต้องรีบตัดสินใจเลยนะครับผมเพราะว่าสภาพนี้มันไม่ได้มากันบ่อยๆนะฮะอย่างที่ผมได้โพสต์ไปใน YouTube เมื่อวานคือ ราคาจบแม่งเท่าราคาขายที่ผมเคยขายอะ ผมไม่ได้ลดนะไม่ได้ลดเลยนะฮะคือหารถโคตรยากนะตอนนี้นะครับผมถ้าผมรับมาผมมาขายราคาสูงขึ้น คุณลูกค้าก็จะหาว่าผมขายแพงอีกนะฮะณปัจจุบันนี้ราคาซื้อเข้าของรถมือสองแม่ง ซื้อไม่ได้นะครับซื้อไม่ได้จริงๆนะฮะราคาจบเมื่อวาน Toyota Yaris เท่าราคาที่ผมเคยขายอ่ะผมพูดแค่นี้แหละ มันแพงจริงๆนะครับผมทำใจซื้อมาไม่ได้นะครับขายไปก็โดนว่านะฮะอันนี้ก็แจ้งเป็นข้อมูลนะครับผม ก็วนกลับมาคันนี้ใหม่นะฮะคันนี้สภาพดีถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับผมราคาอยู่ที่ 219,000 บาทนะฮะถ้าติดต่อก็ติดต่อที่ 090-101-1019 นะฮะหรือจะแวะมาทดลองขับมาลองขับแบบผมอย่างเงี้ยได้ที่โชว์รูม54วัดถนนราชพฤกษ์นะครับผมเปิดบริการทุกวันนะฮะก่อนเข้ามาก็โทรมานัดนะฮะเพราะว่าบางทีเข้ามาแล้วรถไม่อยู่อย่างเงี้ยนะมีลูกค้าต่างจังหวัดเขาอยากดูรถนะทางเซลล์ก็มีการบริการออกไปอย่างเงี้ยนะ บางทีรถไม่อยู่นะครับก็โทรมานัดก่อนนะโทรมานัดก่อนนะครับจะได้เตรียมรถเตรียมอะไรไว้นะครับผมตรงนี้ก็แจ้งเป็นข้อมูลให้ทราบกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นรถอะไรคอยติดตามกันไว้อาจจะเป็นรถที่คุณสนใจและหาอยู่ก็ได้นะครับคุณกดสั่นกระดิ่งเอาไว้จะได้มีแจ้งเตือนนะผมเพราะบางทีเนี่ยเราลงคลิปไปแล้วเป็นรถที่คุณกำลังหาอยู่นะแล้วมันไม่มีแจ้งเตือนเนี่ยมาดูอีกทีคือ2อาทิตย์ผ่านไปแล้วอ่ะรถขายแล้วรถจองแล้วอย่างเงี้ยคุณก็พลาดโอกาสนะครับคุณจะได้รถสวยๆอย่างเงี้ยเนาะคือผมมาถ่ายรีวิวเดี๋ยวผมก็จะพยายามหารถสวยๆมาให้คุณผู้ชมได้เลือกกันนะครับก็คอยติดตามกันไว้เนาะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ